สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ Good morning จ้า วันนี้วันจันทร์นะคะ เป็นวันที่กราฟค่อนข้างจะเดินทางนิดหน่อยอยู่เหมือนกันนะ เออ เดินทางกำลังไต่กระดึบกระดึบกระดึบขึ้นไปอยู่เหมือนกันนะคะ <coughs> ก็เดี๋ยวเรารอดูเนาะ ถ้ากราฟเบรกนะ ถ้ากราฟเบรก25 ลงมาข้างล่าง เออ ถ้ากราฟเบรก25 ลงมาเปี้ยงข้างล่างนะคะ กราฟก็จะลงต่อไปที่22ถึง19นะคะนะต้องเบรกลงมานะ เบรกลงมาจาก 25 แล้วขึ้นไม่รอดนะคะ กราฟก็จะลงเราสามารถ sell ได้แถวแถว25 24อะไรเงี้ย ลงมาก็อาจจะลงมาที่ 22 หรือ 19 นะคะ หรือ 19 ก็ได้ แต่ถ้านะคะ ถ้ากราฟไม่สามารถที่จะ breakout นะ breakout ราคา channel นี้ได้นะคะ กราฟก็จะขึ้นเนาะ ขึ้นไปยืนเหนือ 27 ได้ กราฟจะขึ้นไปถึงนู่นเลยค่ะ 39 ถึงเท่าไหร่เอ่ยนะตาม pattern 39 ถึง 45 กราฟมีโอกาสขึ้นไปที่ 39 ถึง 45 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากราฟลงมาในโซนแถวแถว 22 23 หรือว่า 19 อะไรเงี้ยค่ะ โค้ชก็จะ follow buy โซนนี้นะคะ โซนนี้ 22 23 19 อะไรตรงเนี้ยค่ะนะคะ ไม่เกิน 15 เนาะถ้ากราฟลงมาตรงนี้ได้นะคะ ก็จะขึ้นไปเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ลงแล้วกราฟไม่ลงแล้วมาได้แค่ 25 นะคะก็คือขึ้นต่อ ขึ้นต่อก็คือขึ้นต่อเพราะว่าเหมือนจะ breakout ออกไปแล้ว breakout channel นี้ออกไปนะคะ ถ้า breakout ออกไปได้ก็โอเคเป็น flag เนาะก็จะขึ้นมาถึงสูงสุดนะคะ ก็คือ 2345 นะคะ แต่ให้มองที่ 2339 ก่อน เพราะว่ามันเป็นแนวนี้ แนวต้านเก่านะคะ ก็ขึ้นมาก็เก็บได้หลายจุดอยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูเป้าระยะไกลค่ะนะ เป้าระยะไกล เป้าระยะไกลกราฟมีโอกาสขึ้นไปถึง 2367 นะคะ เป้าระยะไกลเนาะ เป้าระยะไกล 2367 ถ้าเกิดว่าเขาผ่าน 39 ไปได้ ถ้ากราฟเขาผ่าน 39 ไปได้เขามีโอกาสขึ้นไปถึง 2367 นะคะ ทุกอย่างมันมีเงื่อนไขเนาะ มันมีเงื่อนไข แต่ตรงนี้คือที่โค้ชมองก็คือว่าเขาจะเป็น cup ไหมเป็น cup ได้ หรือจะเป็น head and shoulder ได้ไหม เป็นได้นะคะ เป็นได้เนาะ ก็ต้องผ่าน แล้วถ้าผ่าน 45 ไปคือยาว ขึ้นไปนู่นเลยนะ ขึ้นไป 67 เลย ขึ้นไป 67 ไปไหน ไปไกลเลยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆเก็บกำไรไปทีละ step นะนะคะ ราคาโซนแนวรับที่โค้ชมองนะ ก็คือ 2319 2320ถึง19อะค่ะนะคะ นี่คือเป็นโซนแนวรับนะคะ ถ้าเกิดว่ากราฟมาโซนนี้เราก็เปิด buy ได้นะคะ ถ้ากราฟมาโซนนี้เราเปิด buy นะคะเปิด buy แล้วก็เก็บสั้นไปก่อนนะเพราะเรายังไม่แน่ชัดนะคะ ว่ากราฟอาจถ้าแต่ถ้าทะลุ 19 มาเนี่ยกราฟก็จะลงมา take ที่ low เก่านะคะ 2 2293ถึง2300นะคะก็จะมา take ที่ low เก่าแถวแถวบริเวณโซนนี้ เพราะฉะนั้นเราขอดูตรงนี้ก่อนนะคะ ว่ากราฟเนี่ยผ่าน 19 หรือเปล่าถ้ากราฟผ่าน 19 ลงมาได้ก็คือลง แต่ถ้าผ่านไม่ได้คือยังไงก็คือขึ้น เพราะว่าเขาได้ break out channel ลงมาแล้ว และอีกมุมหนึ่งนะคะในเรื่องของ expanding triangle นะคะ expanding triangle ตรงนี้เนาะก็เป็นแบบเนี้ย A B C D E นะ E ข้างบน E ข้างบนนู่น หรือถ้าเป็นขาขึ้นเนาะ <coughs> A เพิ่งได้ B เอง ตรงนี้ C นะอาจจะลงมาถึง 19 เป็น C แล้วก็ขึ้นไป D นะคะแล้วก็ลงมาหา E อาจจะลงมาลึกหน่อย อาจจะต่ำกว่า 19 อาจจะมา 15 13 อะไรเงี้ยเป็น E นะคะ ถ้าเขาจะทำ expanding นะเราก็บินเลยถึง 67 2367 อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือมุมมองของโค้ชนะคะ ทีนี้เราจะเทรดอะไรในระยะใกล้ ในระยะใกล้ ในระยะใกล้ก็ไปดู time เล็กๆนะคะ ระยะไกลยังไงขึ้นอยู่แล้วเนาะ ระยะใกล้ไปดู time เล็กนิดหนึ่งนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ตามที่โค้ชมองว่าถ้าเขา break out ตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยเขามีโอกาสลงมาที่เก่าก็คือ 23 ใครอยากจะเล่น sell เล่นได้นะคะ แล้วก็เทลงมาเปี้ยงเล่น sell ก็กดไปนะได้ประมาณ 300-400 จุดนะคะ ถ้าเขาเบรกนะ ถ้าเขาเบรก25 ลงมา ก็คือสามารถที่จะเล่น sell ได้ ก็มาเก็บแถวแถว22 20 อะไรเงี้ย หรือว่า 19 แนวรับเก่านี่ก็ได้อยู่เหมือนกันนะคะ โอเค แต่ว่าโค้ชรอตั้งรับโค้ชรอตั้งรับไม้ buy แถวแถว19นะ19 20 21 อะไรเงี้ย คือเป็นราคา buy ที่โค้ชตั้งรับนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ให้แนวทางกันประมาณนี้นะคะ คืนนี้เจอกันเหมือนเดิมเลยนะคะ1 ทุ่มตรงนะคะ เจอกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากการวิเคราะห์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ